อันนี้ต้นข้าวโพด
ค่ะ
ปีที่แล้วมีไหมคะ
ข้าวโพด มีค่ะมี แต่ปีนี้คนอื่นเขาแล้งมากช่วงนู้นนะคะ แต่ของเรานี่คือดินอุดมสมบูรณ์มาก เขาอุ้มน้ำไว้ ก็เลยยังโอเค
ต้นสวยจริงๆโอ้โห
ค่ะ ค่ะ บัวหิมะ
อยู่ในนี้ออกไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> บัวหิมะ
ปีนี้งามมาก ค่ะ
ว้า
บัวหิมะ
ว
ดูมันไม่มีที่จะเดินละ
งามจริงๆ
ค่ะ สวยงามมากค่ะ สีเขียวเนาะ แล้วก็ ขายดีด้วยนะคะคุณ
ค่ะ อร่อยด้วย
คน
กรอบ
ใช่ค่ะ
หวาน
โอ้
โอ้ยงามจริงๆ มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ปลูกแค่นี้ก็พอแล้วคุณ
แค่นี้ก็เยอะแล้วไม่ความจริงก็เข้าใจว่ามันเยอะ
ค่ะ
แต่อาจจะมีอีกที่อื่น
100 เมตร แล้วก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถว
ค่ะ
ห้าแถว แล้วแถวแล้วประมาณอุ้ยเยอะนะคุณ มันได้หลายตันอยู่นะคะ
ค่ะ
4-5 ตันได้
สวย
ค่ะ งามค่ะ
มีแต่สีเขียว
แล้วก็ข้าวโพดหวานเรานิดหน่อย
อ๋อ อันนั้นทานได้
ค่ะ แล้วก็มีเป็นข้าวโพดให้ สัตว์ทั้งหลาย ก็งามเนาะ
ใช่
มันแบบว่ามัน ตอนแล้งๆก็ต้องให้น้ำนะคะ ไม่ให้น้ำก็คือไปหมดแล้ว <laughs> ค่ะ ประมาณนี้
และอันนี้เห็นไหมดูข้างหลังก็สวย เป็นฟักทอง
ค่ะใช่ค่ะเป็นอุโมงค์ ค่ะ
สวยงามและดอกเขาสวยด้วยนะ
ค่ะ ดอกสวยมากค่ะคุณดู
ดอกใหญ่
ดอกสวย แล้วที่แรกก็ไปนั่งมานั่งทะเลาะกันกับฟักทองเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> บอกอะไรของคุณเนี่ย
สวยมาก
ค่ะ ตอนแรกๆเขาออกช้ามาก ไม่เหมือนกับพันธุ์นี้
ค่ะ
พันธุ์นี้เขาออกเลย แต่พันธุ์นี้ก็จะช้าแล้วก็มัวแต่ งามใบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วใบเขาใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ เห็นไหม ใบ ทิพย์ก็เลยแบบโอ้ยปลูกผิดสายพันธุ์ตายแล้ว ตั้งมากกว่าครึ่งอุโมงค์ <laughs> ทีนี้พอออกมาอุ้ยเธอน่ารักจังเลย
หลงรักไอ้ลูกเล็กมากกว่า
<laughs> หลงรักมากกว่า <laughs> แต่ลูกโตเขาก็แบบสุดยอดเหมือนกันความอร่อย